ล่าสุดเนี่ยแหม่มโพธิ์ดำค่ะออกมาแฉ เรื่องรายการช่องส่องผีนะคะที่ดำเนินรายการโดยสามพิธีกรก็คือคุณบ๊วยเชษฐวุฒินะคะอาจารย์เรนนี่สุรประภาคำขจรและคุณเจมส์สราวุธที่ร่วมเป็นพิธีกรนะคะก็คือรายการนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากเลยนะคะใน YouTube เนี่ยคนดูแต่ละคลิปก็หลักแสนวิวทั้งนั้นเลยค่ะ ทางแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยค่ะเขาออกมาตั้งคำถามนะคะถึงรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดพิธีบวงสรวงตามวัดหรือว่าไปจัดที่โบราณสถานเรื่องของการขายหรือว่าให้เช่าเครื่องรางที่เรียกว่าเหรียญกอก้อน รวมทั้งการเปิดบัญชีเรี่ยรายบุญกฐินแล้วก็ผ้าป่าค่ะซึ่งชื่อที่อยู่ในรายการเนี่ยให้โอนเข้ามาในบัญชีนะคะของพิธีกรก็คือเป็นชื่อบัญชีของพิธีกรเองทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยจะให้เป็นบัญชีวัดก็ได้แล้วก็โอนเข้าบัญชีวัดไปอันนี้ก็จะแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจมากกว่า รวมทั้งการอ้างตัวว่าสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้มีการพูดถึงประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะซึ่งหลายคนก็ออกมาบอกโดยเฉพาะคนที่มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่ามันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงนะคะก็ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่านะคะที่ทางอาจารย์เรนนี่เนี่ยออกมาพูดนะคะ วันนี้เองค่ะทางแฟนเพจ Facebook ช่องส่องผีเขาก็เลยมาชี้แจงประเด็นนี้เหมือนกันค่ะบอกว่ารายการนี้เนี่ยมีความมุ่งหวังที่อยากจะทำขึ้นมาเพราะว่าอยากจะให้คนได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบาปกรรมแล้วก็ชีวิตหลังความตายแน่นอนว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรายการก็เป็นรายการสดไม่ได้มีสคริปต์การตัดต่อเพื่อบันทึกเทปก็ถือว่าน้อยมากที่จะตัดออกนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะถ่ายยังไงก็จะออกแบบนั้นค่ะ โดยในรายการเนี่ยอาจารย์เรนนี่จะเป็นคนที่มีหน้าที่สื่อสารกับวิญญาณแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่เห็นออกมาให้ทุกคนทราบนะคะ นอกจากนี้เองเขาก็ยังออกมาชี้แจงเรื่องของเอกสารทางบัญชีในการโอนเงินต่างๆด้วยบอกว่าเอกสารทางเราเนี่ยก็มีความชัดเจนมากๆเงินทุกบาททุกสตางค์เราแยกชัดเจนแล้วก็นำมาทำบุญตามวัตถุประสงค์ที่ชี้แจงเอาไว้ ก่อนที่จะทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่าถ้าใครที่ไม่หยุดพูดความไม่จริงทำให้เสียหายก็พร้อมจะดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกันค่ะซึ่งเราจะทำเท่าที่จำเป็นกับคนที่กล่าวหาจริงๆขณะที่หนึ่งในพิธีกรนะคะก็คือคุณบ๊วยเชษฐวุฒิค่ะออกมายืนยันเลยนะคะแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่คุณบ๊วยบอกว่าจะขอพูดทีเดียวเลยวันจันทร์ที่หกกรกฎาคมนี้ที่วัดสะเกษหลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนได้เห็นไปเลยว่าการทำงานของรายการช่องส่องผีเป็นยังไงแล้วก็จะชี้แจงหลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับเงินทั้งหมดที่ได้รับบริจาคมาค่ะ นอกจากนี้นะคะเรื่องของแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยค่ะก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงการรับบริจาคในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็ยังไปพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นก็คือข้อมูลของอาจารย์เรนนี่ค่ะ อาจารย์เรนนี่นะคะชาวเน็ตไปตั้งข้อสงสัยเรื่องที่เธอเนี่ยตายแล้วฟื้นโดยเธอเล่าว่าเธอตายแล้วฟื้นนะคะแล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยได้ไปทัวร์ทั้งนรกแล้วก็สวรรค์มาแล้วค่ะเพราะว่าเธอเคยประสบอุบัติเหตุนะคะรถคว่ำแขนหักขาหักคอหักแล้วก็ตายไปถึง สี่สิบเก้า วันก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพอฟื้นขึ้นมาก็เลยกลายเป็นคนที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้แอบอ้างเป็นคนสำคัญแล้วก็บิดเบือนประวัติศาสตร์อันนี้คือสิ่งที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาไปตั้งข้อสังเกตนะคะ ซึ่งหลายๆอย่างที่เธอพูดออกมาทั้งในรายการเองเนี่ยมันก็มีความไปขัดแย้งกับประวัติศาสตร์เหมือนกันค่ะ อย่างในเทปที่มาถ่ายทำรายการที่วัดกุดีดาวทางรายการก็ได้พูดถึงความเชื่อแล้วก็ประวัติศาสตร์ต่างๆพอไปพูดในรายการปุ๊บก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยเขานำสิ่งของนำน้ำแดงสิ่งที่ใช้บูชาต่างๆเนี่ยมาเซ่นไหว้มาวางไว้ก็ไปกระทบกับความแข็งแรงของโบราณสถานที่เสื่อมสภาพแล้วมีประชาชนนะคะที่มาร้องทุกข์เพราะว่าได้รับความเสียหายต่อวัตถุมงคลเครื่องรางเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากจะกระทบต่อวัตถุมงคลแล้วข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆของอาจารย์เรนนี่เองก็ผิดเพี้ยนไปเหมือนกัน ด้านเพจที่จะออกมาให้ข้อมูลด้านประวัติศาสตร์นะคะชื่อเพจโบราณนานมาค่ะก็โพสต์ถึงดราม่านี้เช่นเดียวกันโดยบอกว่าข้อมูลที่ทางอาจารย์เรนนี่ให้เนี่ยก็ผิดไปหลายเรื่องนะคะ มีชาวเน็ตไปให้ความสนใจในโพสต์ดังกล่าวนะคะแล้วก็ชี้ว่ารายการเนี่ยมั่วข้อมูลที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ได้เพราะว่าควรจะให้ความเคารพต่อบุคคลสำคัญอย่าดึงลงไปกล่าวอ้างเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์โดยเฉพาะคนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆแล้วก็ขอวอนให้หน่วยงานทางภาครัฐเองลงโทษเรื่องนี้อย่างจริงจังกับคนที่กระทำความผิดบิดเบือนข้อมูลประวัติศาสตร์ของไทยนะคะ นี่ก็เรื่องหนึ่งนะคะเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอาจารย์เรนนี่เรื่องการเปิดรับบริจาคอีกเรื่องหนึ่งค่ะในรายการเนี่ยเขาจะมีกล้องส่องผีนะคะเวลาที่ลงไปในพื้นที่ต่างๆกล้องนี้ค่ะจะใช้ในการจับสัญญาณส่องผีนะคะ เรื่องนี้ทางด้านของนายแพทย์วิทยวัฒน์สิริประชัยหรือว่าจ่าพิชิตก็คือแอดมินเพจดังนะคะชื่อว่า Drama Addict ค่ะเขามีการโพสต์ภาพนะคะจากกล้อง Kinect ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้สำหรับการเล่นเกม Xbox มาทำการทดลองในการจับวิญญาณในห้องคล้ายๆกับในรายการนี้ค่ะเขาก็ทำให้ดูเลยนะคะ บอกว่าเนี่ยพอทำออกมาแล้วร่างมันก็เป็นเหมือนกับที่เห็นในรายการเลยนะคะ ในคลิปเนี่ยจ่าพิชิตบอกว่ากล้อง Kinect ทำออกมาขายหลายปีแล้วซึ่งกล้องนี้ก็จะเอาไว้จับเวลาที่คนขยับเพื่อจะทำเป็น motion capture พอย้อนกลับไปตอนนั้นที่กล้องออกมาใหม่ๆ ถ้าเป็นกล้องรุ่นแรกๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการจับภาพพอสมควร ซึ่งก็ทำให้ตัวเซ็นเซอร์มันผิดปกติค่ะ กล้องก็จะรวนแล้วก็เกิดเป็นจุดต่างๆ คล้ายๆกับพอไปถ่ายแล้วเนี่ยมันไปถ่ายติดวิญญาณเข้า อีกคนนึงนะคะที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะ อาจารย์ภาคประจำวิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์ก็มาเปิดเผยเรื่องข้อมูลการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ว่ามาใช้ในเรื่องการพิสูจน์วิญญาณเนี่ยมีมานานแล้ว จริงๆ อันนี้ไม่ใช่เคสแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครที่ชอบดูรายการเกี่ยวกับการตามล่าหาผีต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีทั้งอุปกรณ์ในการตรวจจับนะคะ ว่าตรงนี้มีสัญญาณของวิญญาณไหม ตรงนี้มีคลื่นความถี่เท่าไหร่นะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เพราะว่าทำกันมานานแล้ว อาจารย์บอกว่าความเป็นจริงภาพที่เห็นที่มีรูปร่างคล้ายกับคน ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเอาไปใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโปรแกรมต่างๆก็พัฒนาไปมากแล้ว ก็ทำให้การตรวจจับไม่ผิดพลาดแบบที่เกิดขึ้น ส่วนรายการก็มักจะใช้กล้องที่เป็นรุ่นเก่าที่มีการผิดพลาดจากการแสดงผล พยายามจับภาพทุกอย่าง แล้วก็มาจับเป็นโครงสร้างเรื่องต่างๆ ให้เหมือนกับว่าเห็นวิญญาณจริงๆ อันนี้คือทางด้านของอาจารย์เจษฎานะคะ ก็ออกมาให้ข้อมูลค่ะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ ก็อย่างที่รายการเขาบอกว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ในขณะเดียวกันคนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นการมอมเมาประชาชนเกินไปหรือไม่นะคะ แล้วก็เรื่องเงินบริจาคต่างๆ เรื่องของการใช้อุปกรณ์ การอ้างทางประวัติศาสตร์ อันนี้ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจังในเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าก็มีคนที่ชอบดูรายการประเภทนี้นะคะ แล้วก็มีคนที่เห็นด้วยอันนี้ก็ไม่ได้ลบหลู่ว่าใครมีความเชื่ออย่างไรนะคะ แต่ว่ามีคนที่โอนเงินไปจริงๆค่ะ เขาก็อยากจะให้เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบหน่อยนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ